สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้อุดรธานีค่ะทุกคน อุดรธานี Airport ค่ะทุกคนสนามบินอุดรธานีนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็หมดทริปนี้แล้วนะคะหนึ่งเดือนผ่านไปอย่างไวเหมือนโกหกนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะนัทก็ถึงสนามบินอุดรธานีเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแท็กซี่ส่วนตัวมาส่งนะคะ พอมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาต่อคิวเช็คอินกันเลยนะคะ ทุกคน นัทก็จบทริปอุดรธานีเรียบร้อยเป็นหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคนคือเร็วมากชีวิตนี่คือมา holiday แค่หนึ่งเดือนนะคะเวลาก็ผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ
ผู้จัดการส่วนตัว <laughs>
ตอนนี้นะก็เข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห
แล้วก็จะขึ้นเครื่องบินแล้วค่ะ นัทก็มาคนเดียวไปคนเดียวนะคะแบบชิลๆเลยนะคะ
กรุงเทพกัน
ทุกคนจริงแล้วการเดินทางคนเดียวของนัทนะคะนัทก็เป็นคนที่ชอบคนหนึ่งที่แบบสันโดษนะคะ เวลาเราจะเดินทางก็เดินคนเดียว ไปก็ไปคนเดียวอย่างนี้คือนัทชินแล้วนะคะ ทุกคนการเดินทางคนเดียวของนัทนี่คือเป็นการที่สบายตัวและสบายใจที่สุดเลยนะคะ คือไม่ต้องกังวลอะไรมาก ตอนนี้ก็ถึงที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเตรียมบินลงกรุงเทพได้เลยนะคะ ทุกคนคะมาชมบรรยากาศในเครื่องบินกันค่ะ และแล้วนัทก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน และนัทก็มาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันค่ะนัทก็จะลงลิฟต์ลงไปซื้ออาหารตอนเย็นกินนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ วิวโรงแรมที่นัทอยู่นะคะ ทุกคนก็จะอยู่แถวสมุทรปราการเนาะใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ส่วนโรงแรมที่นัทอยู่ก็จะมีบริการฟรีคือ พนักงานก็จะขับรถไปส่งที่หน้าปากซอยให้กับเรานะคะ
อุ้ยนิวซีแลนด์อยู่ดอยค่ะเนี่ย
เพราะว่าห่างจากหน้าปากซอยก็จะอยู่ประมาณไม่ไกลนะคะก็เดินห้านาทีก็จะถึงเนาะแต่สำหรับนัทแล้วนะคะ
โอ้ ยลมเย็นดีแท้
ไม่ใช่ชอบเดินเท่าไหร่กลัวสุนัขนะคะ เพราะว่าสุนัขก็ชอบเห่านะ แล้วเจอกันใหม่กับ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย